เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะเปิดเพลงให้ฟังแล้วนะครับ เปิดเองเลย โอ้โห ตัวนี้แหละครับ นี่ครับมือเปิดนะครับ นอนเปิดเลย ไม่ธรรมดา
ครับผมในนามของสุมาลีอนุรักษ์ภาพยนตร์ ก็ ขอบคุณทีมงาน ก็วันนี้จะพา ท่านนะครับมาชมของอุปกรณ์ของสุมาลีภาพยนตร์นะครับในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวแรกจะให้ผมดูอะไรมั่ง
ก็ ก็มีตู้ลำโพง นะครับ ตู้ลำโพงนี้ต่อมางานแรกเลยยังไม่ได้ใช้
อ่ะตัวไหนโอ้โห ตัวนี้เหรอครับชุดนี้เหรอครับ
พอดีโควิดเข้าพอดี
โอ้โห
เลยไม่ได้ใช้ นะครับนี่ตู้
อันนี้เป็นดอกอะไรอะครับ
ดอกยี่สิบเอ็ด
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ดอกยี่สิบเอ็ดของตูมตาม
ของตุมตามหมดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
เอ่อยี่สิบสี่ใบ
ครับ
แล้วก็ของมิวสิก
อันนี้จะเก็บไว้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ของมิวสิก ตอนแรกมีเยอะกว่านี้
ครับ
นะฮะก็ขายมั่งแล้วก็ถวายวัดไปบ้าง
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูซูมข้างในก่อนของมิวสิกนี่มันเป็นปากเท่าไหร่ครับข้างในเนี่ย
ครับ ปากยี่สิบเอ็ดครับ
ปากยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
ยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
ก็คือดอก double ใช่ไหมฮะ
ดับเบิลครับ
โอ้โห
นะมีสี่สิบแปดดอกทั้งหมดนะครับที่ใช้
ชุดนี้นะฮะสี่สิบแปดดอก
ที่ใช้งานได้อยู่ตอนนี้ที่
อ๋อ
ออกงานอยู่เรื่อยๆ ครับ
ดูนะครับท่านผู้ชม กองเต็มบ้านอยู่เลยนะครับ
ครับก็พร้อมรับใช้แก่บรรดาพี่น้องนะครับที่จะมาเป็นเจ้าภาพ
สุดยอด ครับ ครับ
หาภาพยนตร์ไปฉายในงานต่างๆนะครับก็
ครับ
ของเราตอนนี้ยังขาดสมัครนะฮะนะครับ ยังรับสมัครเจ้าภาพอยู่
รับสมัครเจ้าภาพอยู่
ครับ นะฮะ
เดี๋ยวผมเห็นด้านในครับพาไปชมหน่อย
ก็ ได้ครับก็อุปกรณ์เยอะครับนะฮะฮอนก็มีอยู่
ครับ นี่เต็มเลยพาเขาไปชมหน่อยครับ
ฮอนก็มีอยู่ประมาณยี่สิบตัว
ครับ
นะฮะของเราเองไม่ได้ไปยืมใครเดี๋ยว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 ให้ลูกน้องมาหมุนให้
ครับ
รถรถ รถด้วย รถ รถ มาเนี่ยเปิดตูดดิเนี่ย ให้พี่เขาดูอันนี้หน่อย
เนี่ยครับ อ่า
เปิดตูดดู
ดูนะครับท่านผู้ชม
เราเองอย่างว่าอายุเยอะแล้วตอนนี้
ฮะ
ครับก็
นี่นะครับท่านผู้ชมของ
ของมิวสิกครับ
ของมิวสิกกี่วัตต์ครับ
ก็ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ
สี่ร้อยวัตต์
ครับ
สี่ร้อยวัตต์สี่ตัวนะครับ
สี่ร้อยบาท ครับ
อันนี้มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอมากับฮอนเลยครับไม่มีการดัดแปลงใช่ไหมครับ
มากับ ไม่มีครับไม่มี
แบรนด์ของเขาเลยใช่ไหม
ครับแบนเลยครับ
โอ้โห มีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่ยี่สิบตัวตอนนี้ของครับ
ยี่สิบตัว
ถ้าเกิดจะเอาสองโหลก็ต้องพึ่งบริษัทมิวสิก ครับสี่ตัวเป็นสองโหล
อ๋อครับ คือเราใช้แบรนด์ของมิวสิกหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับของมิวสิกหมดเลย
ข้างในเข้าไปได้ไหมฮะ
มันโอ้โหลกเล็กลองลองเข้าไปดูเข้าไปดู
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับพวกนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
ใช้อยู่ทุกชิ้นฮะ
ที่เห็นด้านในนะครับคือตู้อะไรอะฮะ
นั่นตู้ดนตรีครับ
อ๋อสำหรับดนตรีโดยเฉพาะ
สำหรับดนตรีโดยเฉพาะครับทำดนตรีคาราโอเกะ
ทำดนตรีด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ
ครับชุดเล็กชุดใหญ่มี
อืมอืมอืม
ครับ ก็ เอาถ่ายอยู่ในรังยกออกไม่ได้ ครับ
นี่ขานะครับ
ขา ก็ตอนนี้ระบบฟิล์ม เราใช้ได้ชุดเดียวแต่ก่อนนี้มีสามชุด
ครับ ยังเอาออกมาใช้อยู่ไหมครับ
ระบบฟิล์ม ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ถ้าเจ้าภาพต้องการ
แล้วแต่เจ้าภาพจะเลือกหาเนาะ
ครับ
ข้างบนก็จะเป็นไฟ
ไฟ
ไฟประดับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รับประดับไฟในงานมงคลต่างๆเครื่องเสียงด้วยครับ
เครื่องเสียงด้วยใช่ไหมเครื่องเสียงบ้าน ทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ก็โอ้มันขนาดหลายอย่างยังจะไปไม่รอดแล้วตอนนี้
เออ
ครับ
ดูนะครับดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ของเยอะมาก
ครับ
ของพี่ผู้ใหญ่นี่มีฟิล์มให้ดูบ้างไหมครับ
ฟิล์มเก่าไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้ว
ใช่ไม่ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยครับ มีแต่กระมวลเล็กๆมัน
ดูนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้เป็นโครงเหล็กหนังเหรอครับ หรือว่าเป็นโครง
โครงเหล็กดนตรีครับ
ดนตรี
ครับนี่โครงทัด
นะฮะ
โครงทัด <laughs> ไม่ได้ใช้ออกงานครับจอ
จอใช่ไหมฮะ จอกี่เมตรครับรุ่นนี้
จอก็แปดเมตร
จอแปดเมตร
ครับ
อันนี้คือใหญ่สุดเลยใช่ไหมฮะ
แปดเมตรหกเมตรสิบสองเมตร
อ๋อใหญ่
สิบเมตรได้ครับ
ต่อได้ถึงสิบสองเมตรเลย
ครับสิบสองเมตร
นั่งร้านนี่ไม่มีแล้วเหรอฮะ
นั่งร้านอยู่นู้นทางนู้นนั่งร้าน
ดูนะครับ ได้ถึงสิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชม
ครับ
บรรยากาศสวย บรรยากาศดีเลยข้างหลังบ้าน
ครับ
ดูนะครับท่านผู้ชม
ครับก็ยังรับสมัครเจ้าภาพนะฮะ
ครับ
งานยังว่างอีกเยอะ โดนโควิดเข้าไปสลบ
<laughs> อ่าจะพาผมไปดูไหนอีกแอดผมเห็นเห็นแอมแอม
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงครับ power
นี่เลย
ครับ
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
ครับ ตัวนี้ สองพันสี่
สองพันสี่
สองพันสี่ ไว้ดันฮอน
ครับผม
ครับแล้วก็ สามพันหกร้อย ไว้ดันฮอนของระบบเสียงมิวสิก ครับ
หน้าเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
หน้าเหมือนกันหมดทุกตัวครับ
อืมครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เป็นของ Music Sound นะครับ ทำไมถึงชื่นชอบของแบรนด์นี้ล่ะครับ
ก็
มีความประทับใจยังไงมั่ง
อุดอุดหนุนกันมาตั้งแต่เริ่มเราเริ่มสร้างประมาณสามสิบปีก็ช่วยเหลือกันมาตลอด
คือไม่เปลี่ยนแบรนด์เลยว่างั้น
กับ ครับกับบริษัทมิวสิกนี่เราผูกพันกันมาเหมือนพี่เหมือนน้องเลย ครับก็ช่วยเหลือกันมา
ดูรูปนะครับท่านผู้ชม นี่งานอะไรอะครับ
นี่งานแข่งสมัยก่อนนี้แข่งกันที่หน้าวัดบ่อน้ำจืด
อ๋อ
ครับแข่งกับชาตรี
ทำไมตู้มันเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ก็ สั่งมาจากนครสวรรค์โรงงานโอบอ้อม
อ๋อ
นะฮะก็มาช่วย
ดูนะครับท่านผู้ชมรูปเก่าๆนะครับ
นะครับ
หายากมากนะครับ ตู้แบบท่วมจอ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้อีกไหมฮะ
ก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ
อืม
น่าจะไม่มี
เนี่ยผมเห็นตู้ข้างในอะครับ มันเป็นตู้อะไรอะครับ
ตู้มันเป็น
ผีเสื้อหรือเปล่า
ตู้มันไม่ใช่ผีเสื้อเป็นตู้รางหมูนะฮะแปดเอ่อแปดดอก
ตู้รางหมู
ครับแปดดอก
คือสมัยก่อนนี่คือนิยมพวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช้นิยมแบบนี้
อ๋อตามยุคตามสมัยนะ
ครับแปดดอก ครับ ก็สุดแท้แต่เจ้าภาพจะหาไปแข่งเราก็แข่งนะฮะเวลาแข่งเราก็แข่งกัน
อ๋อ
ครับ
ชุดพวกนี้มีเยอะไหมครับ มี อย่างอย่างเงี้ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ย ชุดนี้กี่ตัว
อ๋อ เครื่องนี้สองพันสี่มีอยู่หกเครื่อง สามพันหก หกเครื่อง
ครับ
ห้าพันห้า หกเครื่อง
อืม
ครับอย่างละหกเครื่องหกเครื่อง
อย่างละหกหก
ครับ
อ่าแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้คือปี
ครับ
ปีปรับเสียง ของมิวสิก ครับก็
ชุดปรุงปรุงเสียงว่างั้น
ครับปรับปรุงเสียง
อันนี้เก่าหรือยังครับตัวตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ทั้งหมด ใหม่เหมือนกันครับตัวนี้ออกมาพร้อมกันหมด ครับ
นับได้กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณตัวนี้น่าจะประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปียังใช้งานได้ดีเหมือนเดิม
ครับ ยังใช้ได้ครับ
คือทนทานมาก
ครับไอชุดก่อนๆนี้ก็มีแต่เก็บอยู่ข้างใน
ครับ
เออ
มันลื้อออกมาไม่ได้นะ
ครับอยู่ข้างใน
เยอะมากครับท่านผู้ชม
ก็ทำ ทำภาพยนตร์มาก็ประมาณสามสิบ สามสิบปี
สามสิบปี
ครับสามสิบปีตั้งแต่โอ้แต่ก่อน
อ่าแล้วชุดนี้นะครับ
ชุดนี้คือเครื่องไฟ
ตัวนี้คือเครื่องไฟออกเครื่องไฟ
ออกเครื่องไฟครับออกเครื่องไฟครับ
งานบุญงานบวชอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับงานบุญงานบวช ทุกอย่าง
ของมิวสิกหมดเลย
ในงานมงคลครับ
ดูนะครับ เดี๋ยวผมดู
ครับ
ปากแหลม
แหลมมีอยู่
ปากแหลมนี่ใช้ของ
ของประดิษฐ์ รุ่นเก่าตาไฟครับเจ็ดเจ็ด
เป็นรุ่นใช่ไหมครับ
ครับเป็นรุ่นเจ็ดเจ็ด
รุ่นเจ็ดเจ็ด
ครับ
น้ำเสียงมันเป็นยังไงฮะแหลมละเอียดไหม
น้ำเสียงสมัยก่อนนี้รุ่นนี้ดีมาก
คือเป็นเขาเรียกว่า
นะ
top top สิบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ top ten คือแข่งที่ไหนก็ต้องคือตัวนี้กันนะ นะภาพยนตร์
อืมฮือฮามากเลยใช่ไหมฮะ
ภาพยนตร์เกือบทุกจอต้องใช้แบบนี้หมด
คือเอกลักษณ์มันเป็นยังไงครับเรื่องน้ำเสียงพวกเนี้ย
คือเสียงดีมาก
ละเอียด
เพราะมันเป็นลวดแบนเสียงละเอียดเสียงเล็ก
เสียงมันไม่บาดหูอะไรเงี้ย
ไม่บาดหูเกินไปครับ
อื
ครับ
ม มีเยอะไหมครับรุ่นนี้
ก็มีอยู่ แปดกล่อง
มีอยู่แปดกล่องนะครับท่านผู้ชม
ครับแปดกล่องแต่ถ้าจะเอาเยอะๆกันนี่เราก็ต้องไปพึ่งโรงงาน
อ่า
ครับพึ่งโรงงาน
ใช้โรงงานเลย
ครับ
ก็โคกับโรงงานไว้ใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับ ก็โรงงานก็อุดหนุนช่วยเหลือกันมาตลอด
ครับ
ครับ
แล้วผมเห็นนู่นล่ะครับดำๆเป็นตู้อะไรครับ
อ๋อกล่องแหลมเก่า
อ๋อพาผมไปดูหน่อยครับเดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้
แหลมเก่า อ๋อแหลมเก่าตัวนี้
อันนี้ใช้กับหนังไหมฮะ
ใช้กับหนังครับ
โอ้สวยเลย
ใช้กับหนังใช้กับเครื่องไฟเครื่องเสียงทุกอย่าง ครับ
อืม เป็นกล่องละสี่ดอก
ครับเป็นกล่องละสี่ดอก
ปกติจะเห็นใช้กันหกดอก
อ่าหกดอกส่วนใหญ่คือตรงโน้นที่ชุดเมื่อกี้นี้หกดอก
ส่วนใหญ่เนาะ ทำไมทำเป็นเล็กๆล่ะครับกล่องเล็กๆล่ะฮะ
เล็กๆก็เผื่องานเล็กงานน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ดูนะครับ เป็นหัวจรวดนะฮะ
หัวจรวด
เป็นรุ่นอะไรครับพวกนี้
รุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกับที่หกหกกล่องนะหกตัว
อ่าครับ เห็นหัวมันแหลมๆ เออ
ครับ
เสียงแหลมละเอียดเลยใช่ไหมฮะ
ละเอียดครับ
ของเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่า
ก็เตรียมไว้ ประดับเกียรติในงานของเจ้าภาพ
ท่านเจ้าภาพนะ
ครับของเจ้าภาพ ครับมีก็เรียกใช้ได้เลยราคาย่อมเยา ครับ
ผมเห็น ตัวนี้ฮะ
อันนี้เครื่องปั่นครับ
อ่ะพามาดูหน่อย
ถ้าเจ้าภาพต้องการเราก็เขาจะเอาเครื่องปั่นเราก็มีไว้รับใช้เขาครับเครื่องปั่น
ครับ
ก็หกสิบโล
คือเรามีครบวงจรเลยว่างั้น
ครับ
อย่าง อย่างเขาเอาหนังไปอย่างเงี้ย เราต้องบวกค่าเครื่องปั่นเพิ่มไหมครับ
ครับต้องบวกครับ
ต้องบวกเพิ่มต่างหาก
ครับบวกเพิ่มครับ
ราคาแพงไหมครับบอกได้ไหม
ราคาก็ประมาณ สามพันห้าร้อยที่เราออกหกสิบโล
สามพันห้าต่อต่อต่อยังไงฮะต่อคืนหรือ
ต่อหนึ่งคืน
ต่อหนึ่งคืน
ครับ ต่อหนึ่งคืนครับ
มันกี่ กิโลวัตต์หรือยังไง
กิโลวัตต์ก็คือตัวนี้หกสิบโล
หกสิบโล
ครับก็ใช้ฉายหนังได้แล้วก็ใช้ไฟได้พอประมาณนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
เขาเรียกว่า
แต่ถ้าเป็นระบบเครื่องไฟก็ ใช้ได้ทั้งงานเลย
ใช้ได้ทั้งงานตัวนี้นะฮะ อย่างนี้คือเขาเรียกว่ารุ่นในรุ่นกลางๆหรือรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยฮะ
รุ่นรุ่นกลางๆครับ
รุ่นกลาง
ครับรุ่นกลาง
เห็นมันเปื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันทนแดดทนฝนได้เลยไหมฮะ
<laughs> ก็ทนได้ครับ
คือตากฝนก็ได้
ตากฝนก็ได้ครับ
โอ้โห
ก็หาผ้าใบคลุมตรงนี้หน่อยหนึ่งผ้าใบ
<laughs> คือไม่ให้มันโดนน้ำมันหยดใส่ไอ้ช่วงวงจรก็พอใช่ไหม
ครับไม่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 อ่า ครับ
ที่เหลืออย่างเงี้ยก็เปื่อยได้เลย
ที่เหลือก็เปลือยอย่างเงี้ยตากฝนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เปื่อยนะครับ
อ่า
สุดยอดจริง
ทนทนทน
ๆทนเลยนะฮะ
ครับทน
อ่าแล้วผมเห็นนู่นเลยตู้อย่างเงี้ยฮะอันนี้ของหนังเลยไหมฮะ
ครับ อันนี้คือของดนตรีก็เลย ไม่มีเพลงฟังก็เลยยกขึ้นมาตั้ง
อ๋อเอามาฟัง
เอามาฟังเอง
ช่วงโควิดหรือเปล่า
ครับช่วงโควิดสามเดือนไม่ได้ออกไปไหนเลยก็นั่งฟังเพลง
ก็คือเอามาตั้งฟังเอง
ครับวันละนิดวันละหน่อย <laughs> คลายเครียดครับ
เออ
คลายเครียดตั้งแต่เริ่มทำภาพยนตร์มา
ครับ
ครับสมัยก่อนนี้โอ้โหเวลาออกฉายภาพยนตร์ทีเนี่ยน่าภูมิใจ มีพี่น้องมาชมกันเยอะ
ครับ
นะฮะ
เริ่มเริ่มแรกเดิมทีนี่พ่อผู้ใหญ่ทำอะไรครับ
ก็ทำเครื่องไฟ ทำเครื่องไฟเล็กๆน้อยๆ ตั้งสมัยก่อนนี่ทำเครื่องไฟงานบวชคืนหนึ่งแปดร้อยบาท
โอ้ไม่เยอะเนาะ
ครับแปดร้อยบาทตู้
ต่อคืนเหรอครับหรือว่าไง
ต่อต่อคือคืองานบวชก็คือคืนกับวันหนึ่ง
ครับ
แปดร้อยบาท แล้วก็ทำ
ใช้ตู้เยอะไหมช่วงนั้น
ช่วงนั้นเป็นตู้ยืน
ตู้ที่มีเหมือนอลูมิเนียม่ตะแกรงตะแกรงนะ
อาที่ ครับที่มีตะแกรงตะแกรงอะ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่เหลือละ
ไม่เหลือแล้ว ข้างละใบ
ครั้งละใบ
สมัยก่อนครับแล้วก็ใช้แท่นใช้แท่นหลอด ของมิวสิก
มีเหลือไหม
ไม่มีแล้วครับจะให้ดูไม่มีแล้วครับ
ไม่เหลือ เสียดายเนาะ
ก็ถวายวัดไปหมด
โอ
ครั้บ
ให้วัดไปใช้
ครับให้วัดไปใช้
อ่ะต่อเลยครับ
ก็ น่าภูมิใจนะตอนที่เรา เริ่มสร้างทีแรกประมาณสมัยประมาณ สามสิบปีนะก็มีผู้ชมชมภาพยนตร์เยอะ
ครับ
นะครับพอมา
แล้วแล้วเป็นมายังไงถึงได้ทำหนังอะครับช่วงนั้น
เป็นมายังไงก็คือเรารักอะ
ครับ
รักตรงนี้คือสมัยก่อนเป็นเด็กเป็นเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าก็ เอาผ้าขาวๆมากางเป็นจอหนังแล้วก็ไฟฉายส่อง ด้วยความรักและความผูกพัน นะครับก็เลย
หาผ้าขาว
ครับเป็นผ้าดิบขาวๆ
ๆอ่าอ่า
เอาไฟฉายฉายเล่นอายุสิบสี่ สิบห้าก็
แล้วเครื่องนี้เอาอะไรทำอะครับตอนเด็กๆเอาไฟฉายส่อง
ตอนเด็กๆก็ไฟฉายฮะไฟฉายส่องครับ
ส่องกับฟิล์มอะไรอย่างนี้เลยฮะ
ส่องส่องขึ้นจอเลยมันไม่มีฟิล์มสมัยก่อน
อ๋อก็คือเอามือเอาอะไรอย่างนี้ประกบ
เอามือหรืออะไรทำเป็นเงาขึ้นมา
ทำยังไงครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูหน่อยครับเดี๋ยววางวางวางโทรศัพท์ก่อน
ก็
<laughs> อย่างปกติตอน
ก็ไม่ลวกไม่ลวกไม่ลวก
ตอนตอนตอนที่ทำเนี่ยใช้ใช้มือทำยังไงบ้างครับสาธิตให้ดูหน่อย <laughs> อ่าอ่าอ่าลองทำให้ดู
อ๋อ <laughs> ก็ทำเป็นตัวอะไรตัว การ์ตูนกเอ่อการ์ตูนแบบ กระต่ายอะไรเงี้ยทำอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็เอาไฟฉายส่อง
ไปฉายส่องแล้วก็ขึ้นจอมันก็เป็นเงาเงา
แล้วก็พากกันเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับก็ไปพากันเอง
อืมอืม
เออครับ
เอ่อฟังบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> สมัยก่อนเด็กเด็กเอ่อแล้วเด็กต่างจังหวัดหรือเด็กที่แบบใฝ่ฝันอยากมีหนังกลางแปลงอยากมีหน่วยหนังกลางแปลงครับ ก็ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเหมือนพ่อผู้ใหญ่ <laughs> อ่ะต่อเลยครับ
ครับก็ทำเรื่อยมา ก็ ทุกวันก็ทำเรื่อยมาค่อยๆสร้างมาทีละหน่อยละหน่อย แต่ก่อนนี้
เอาเริ่มแรกเดิมทีเลยอะครับ ใช้จออะไร
เริ่มแรกเดิมทีสิบสองเมตร ครับใช้เตาถ่าน
เป็นโครงเหล็กอะไรฮะ
เป็นโครงกระดก
เป็นกระดกกี่เสา
ครับ ก็ประมาณ หกเสา
หกเสา
ครับหกเสาสิบสองเมตร
แล้วเวลาช่วงที่เราดึงเนี่ยครับเราใช้คนหรือว่าใช้รถ
ดึงก็ ถ้ารถไม่มีเราก็ต้องใช้คนดึงขึ้นมา
อืมคนงานเยอะไหมครับตอนนั้น
คนงานอย่างน้อยก็ต้องมีถึงสิบคน
ใช้เยอะเนาะ
ครับสิบคน
ต่างจากช่วงนี้ใช้ประมาณสักสามสี่คน
ครับตอนนี้สามสี่คน
คนหายาก
คนหายาก
อ่า
เพราะไปเข้าโรงงานกันหมด
อ่าครับ
เพราะ
หนังแทบจะหายากอะเนาะ
แล้วยิ่งยิ่งโคยิ่งโควิดมาอย่างนี้ด้วยเลยจบเลย
อืมอืม
หาไม่ได้เลยลูกน้องต้องทำกันเองในครอบครัว
ครับ
ครับ
ต้องเอาญาติๆกันนี่แหละ
ครับญาติญาติพวกบ้านเมีย
เออ
ลูก
เอาเมียด้วย
หลาน ลูกน้องไปกันหมดเลยยก
<laughs> ขนกันไปหมดเลย
ยกทีมเลย
เออ
ครับ
เอาถึงตอนนั้นก่อนเอาช่วงระหว่างสามสิบปีที่แล้วก่อน
ช่วงสามสิบปีก็มีลูกน้องเยอะ
ครับ
ครับประมาณสิบคน
ตอนนั้นมีกี่หน่วย
ตอนนั้นสามหน่วย
มีสามหน่วย
สามหน่วย
เอ
ครับ
อ
สามหน่วยที่งานออกถ้าไม่ได้หยุด
ทุกวันเลยไหมครับตอนนั้น
นะครับเกือบเกือบทุกวัน นะฮะก็มีเว้นว่างมั่ง แล้วสมัยค่าแรง คนละหกสิบบาทห้าสิบบาท
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สี่ร้อยห้าร้อย
ยังไม่มีคนอยากไปเลย
ครับ
โอ้
สี่ร้อยห้าร้อยยังไม่มีคนเพราะเข้าโรงงานกันหมด
ใช่ครับใช่
ครับ
ต่อเลยครับอ่ะช่วงนั้น
ก็ ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาซื้อเคน พอมีเคนเข้าแล้วแต่ลูกน้องเราก็ไม่ได้ตัดค่าแรงเขานะ
ครับ
เราก็ใช้
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม